โกอัปเดตล่าสุด ราคาทองวันนี้ วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองในวันคริสต์มาสจะไปในทิศทางใดกัน เราไปติดตามรายละเอียดกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆ ถ้าหากว่ามีข้อสงสัย หรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาดูราคาทองวันนี้ ซึ่งตรงกับวันคริสต์มาส วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันนะครับ เรามาเริ่มกันที่การวิเคราะห์ราคาทองวันนี้ ค่าเงินบาทต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐอยู่ที่ สามสิบจุดศูนย์สามหนึ่ง บาท ส่วนราคาทองโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปดจุดเก้าเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ ข่าวที่เกี่ยวข้องกับราคาทองคำ Gold Spot ปรับตัวเพิ่มขึ้น เนื่องมาจากยังคงได้รับแรงหนุนจากการที่อ่อนค่าของเงินดอลลาร์ แต่มีความกังวลความล่าช้าจากการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ของสหรัฐ ส่วนอังกฤษและสหภาพยุโรปได้บรรลุข้อตกลงการค้าที่จะมีการบังคับใช้หลังจากที่อังกฤษขอแยกตัวจากสหภาพยุโรปหรือเบร็กซิตในช่วงสิ้นปีนี้ก็จะช่วยคลายความกังวลได้มากขึ้นนะครับ ส่วนราคาทองในประเทศฮัวเซงเฮงได้วิเคราะห์แนวโน้มของราคาทองคำคาดว่าจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับ เรามาดูราคาทองวันนี้ โดยเป็นการประกาศครั้งที่หนึ่งของวัน ประกาศเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาทีโดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาราคายังคงเดิมต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับ เรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันก่อนเลยนะครับ โดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันต่อนะครับ โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาท รับซื้ออยู่ที่บาทละ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาท สิบหก สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ มาตามกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง โดยบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยหก บาท ราคาทองหนึ่งสลึง เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยสิบสาม บาท ราคาทองสองสลึง หรือราคาทอง ห้าสิบ สตางค์ เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ราคาทอง หนึ่ง บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ปิดท้ายที่ราคาทอง สอง บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ย ราคาจะอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ย เราคิดเบื้องต้นอยู่ที่ ห้าร้อย บาท แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทอง ร้านไหนก็ตาม เราต้องสอบถามทางร้านก่อนว่า ทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย แล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริง จากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ